สวัสดีค่ะสวนโกโก้ฟาร์มนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจโกโก้ฟาร์มและก็ YouTube โกโก้ฟาร์มด้วยนะคะ วันนี้น้องโก้ก็จะพามาเก็บยอดชะอม เพื่อส่งไปให้ลูกค้าได้ชิมกันนะคะ นี่เลยนะคะเราก็จะตัดไปเลยเป็นชะอมไม่มีหนามนะคะ เราจะตัดกิ่งสดส่งทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ตัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ น้องพีทถือชะอมให้เรานะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพามาดูตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพามาชมที่ตัดกิ่งสดไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะตัดกิ่งสดส่งทุกวันนะคะ นี่นะคะ พอตัดแล้วเขาก็จะเริ่มแตกยอดขึ้นมานะคะ ไม่มีค้างนะคะ ตัดกิ่งสดแล้วก็ส่งทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะจะตัดตอนนี้เขาก็เริ่มแตกยอดกันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นชะอมไม่มีหนามนะคะ ของสวนโกโก้ฟาร์มเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตัดไปไม่นานนะคะ แล้วก็ยอดเริ่มแตกกันออกมาแล้วนะคะ ที่ตัดชะอมอยู่นี้คือพี่ฟาร์มนะคะ ส่วนที่พูดอยู่นี้คือโกโก้นะคะ นี่นะคะ เราจะตัดสดทุกวันไม่มีค้างนะคะ
ฟาร์มหวัดดีฟาร์ม
ไม่เหลียวบ่เห็นสวัสดีค่ะ
ค่ะเราก็จะตัดกิ่งสดส่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชะอมยอดชะอมแถมไปให้ลูกค้าได้ชิมกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นคำตอบว่าชะอมไม่มีหนามจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะคะ สั่งชะอมไม่มีหนาม เอ้ยสั่งกิ่งตัดสดวันนี้แถมยอดไปชิมฟรีเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้จะมีเฉพาะเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะรีบๆสั่งเข้ามากันเลยนะคะ จัดชุดส่ง สิบสอง กิ่งจ่ายโอน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปลายทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สวัสดีค่ะ